ハイパークロックアップ。
Maximum Rider Power. Kabuto Power. Zabi Power. Drake Power. Sasword Power. All Zecter Combined.
เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับกลับสู่ PREBEL Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นคอนเทนต์ใหม่อีกแล้วนะฮะ พักก่อนเนาะสำหรับอ่า A Story of Night นะครับผมทำต่อแน่นอนแต่ว่าตอนนี้ พักสมสุดทุย อ่าโอเคตอนนี้แบบว่าเรามาพักชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนนะครับก็ วันนี้อยู่กับเกมสมัย พี เอส สอง เนาะ เอ่อ ps2 นะครับก็อันนี้ผมใช้โปรแกรม PCSX2 นะครับสำหรับ เล่นโปรแกรม พี เอส สอง นะครับก็ใครที่สนใจก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ โอเค อ่าโอเคเรามาเข้าเรื่องวันนี้ดีกว่าก็ gameplay นะครับก็จะมีเนื้อเรื่องให้เราเล่นทั้งหมดสาม ตัวหลักๆนะครับก็ story อันแรกก็จะเป็นของ คาบูโตะนะครับเราอยู่ในเกม kamenriderkabuto เนาะเออผมยังไม่ได้บอก อันเมื่อกี้ก็จะเป็น เนื้อเรื่องของไรเดอร์คนอื่นๆนะครับที่ไม่ใช่คาบูโตะแล้วก็ เราสามารถเล่นเป็นเวิร์มได้ด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นคาบูโตะก่อนเนาะ อ้าวโอเค เกริ่นครับช่วงต้นเรื่องนะครับก็จะมีอุกกาบาตนะครับร่วงลงมาพร้อมกับสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าเวิร์มนะครับ โอเค จะว่าเป็นภัยคุกคามต่อโลกได้ไหมก็ ก็คงได้นะเพราะว่าการมาของเวิร์มนี่มีผลต่อ ชิบูยะพอสมควร อ่าเริ่ม stage ที่หนึ่งครับ เวิร์มกี่ตัววะนะสี่ตัวปะ
敵に囲まれるな。
อ่าอันนี้ก็จะเป็น
各自ワームと距離を取って戦え。
อาจจะเป็นหน่วย Sec Trooper นะครับเป็นหน่วยที่ อ่าทำงานให้กับองค์กรเซกนะครับองค์กรเซกก็จะเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเหมือนองค์กรที่ สร้างขึ้นมาเพื่อต่อต้านเวิร์มอะไรเงี้ยเออสร้างทุย ผมพูดผิดแล้ว <laughs> คือเหมือนแบบสร้างมาเพื่อ นี่แหละฮะมาต่อต้านเวิร์มมาต่อสู้กับเวิร์มอะไรประมาณนี้เออ อ่ะยิงไปอ่ะยิงอ่ะ เอาพอจะยิงแม่งจับทุ่มยิงยิงหลังยิงหลังเออยิงหลัง เริ่มจะมันจะได้ลดไวๆฮะ เริ่มจะลดเร็วกว่า อันนี้แบบว่าเราไม่มี damage นะครับเราเป็นแค่ มนุษย์ตัวน้อยๆนะฮะถือปืน อย่ายิงอย่าทำเรา ออกไปออกไปเดี๋ยวนี้ ยิงยิงยิงเออยิง ตายตายตายอุ้ยนิดเดียวเหลือไหมวะน่ะ เออ เอ้ยนิดเดียวยิง เออ เหลือสองเหลือสอง โอ้ผมไม่ได้เล่นเกมนี้นานมากตั้งแต่ เอาจริงถ้านับตอนที่เล่นครั้งแรกผมน่าจะปสามมั้งครับ <laughs> เอาตายแล้วเหรอ จบละ อ่ะเหลือตัวเดียวผมยิงมาเลย อ่ะผมจะค่อยๆอธิบายไปทีละอย่างนะครับเวิร์มมีความสามารถ ในการลอกคราบนะครับเหมือนเป็นการ อ่าวิวัฒนาการตัวเองนะครับให้ไปสู่อีกขั้นหนึ่ง และจะได้เหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรเหมือนปลดล็อกความสามารถใหม่ด้วยครับก็คือ จะเข้าสู่ ในโหมดที่เรียกว่า เคลื่อนไหวได้ไวกว่ามนุษย์อะผมจำไม่ได้นะว่ากี่เท่าเออไอตรงนี้ข้อมูลไม่เป๊ะอะ มา ด่านที่สอง มาเลย เริ่ม มาเลยครับ ได้เวลาของพี่เทพ แปลงร่าง สิ่งที่ใช้แปลงร่างนะครับก็คืออ่า Mask Rider System ที่เป็นสมบัติของเซกเช่นกันนะครับ
俺は天の道を行き、
ฉันคือผู้ที่เดินไปตามทางแห่งสวรรค์เพื่อปกครองทุกสิ่ง
すべてを司る男。
อันนี้ก็จะเป็นคำพูดประจำตัวเขานะครับ เมื่อกี้พูดถึง Rider System นะครับก็ อันนี้ก็จะเป็นสมบัติของเซกเนาะแต่ว่า คาบูโตะหรือว่าพี่เทพของเรานะครับไม่ได้ทำงานให้กับเซก นะฮะ แต่ว่าได้เข็มขัดมาจากคนอื่น นะฮะ แล้วก็เหมือนเขารู้แหละว่า เซกมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่ไม่ค่อยดีครับก็เลย ไม่สังกัดด้วยนะฮะอ่ะเข้า cutscene Cast Off ไปฮะ
キャストオフ。
Cast Off อ่าในโหมดในโหมด story ก็จะมีแบบว่า cutscene ในเวลาที่เรา cast off นะครับ โคตรเท่เลยแบบว่าเป็นเป็น cutscene เฉพาะด้วยนะแบบเวลาเล่นเนื้อเรื่องอ่า clock up ก็มีนะฮะ เป็น cutscene เล็กๆโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย เยอะเลยเฮ้ยเอาไปคุณให้กัน มาทั้งมีดดาบปืน มีดดาบปืนขวาน ดาบไม่มีดิคุณให้กันไม่มีโหมดดาบ <laughs> มีแต่มีดสั้น อาวุธที่เนี่ยครับอาวุธที่คาบูโตะกำลังใช้อยู่เนี่ยคือปืนเรียกว่าอะไร คุณนายกันนะครับสามารถเปลี่ยนโหมดได้สามโหมดนะครับก็คือจะเป็นขวานเนาะ เป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นขวานเป็นมีดสั้น แล้วก็เป็นปืนนะครับ อ่าเอาไอ้ตัวตัวเขียวก่อนนะเออตัวเขียวก่อนผมพูดเยอะไปแล้วนะ <laughs> ตาย เฮ้ยกิ้งไปไหนมานี่ มานี่ เฮ้ย แต่เดี๋ยวคิกเออ
ライダー。
Rider Kick อ่ามี cutscene ยันท่าไม้ตายนะครับ ก็เท่มาก ถือว่า ถือว่าเป็นเกมไรเดอร์ที่แบบว่าไม่เหมือน เขาเรียกว่าเป็นเกมไรเดอร์ในยุค ps2 ที่ไม่เหมือนเกมอื่นๆนะครับ คือดีอ่ะ ดีมาก ผมมองว่าโคตรดีเลย
突入！
มาแล้วครับ Sec Trooper เขากลับมาแล้ว พอกลับมาก็พบว่าเวิร์มหายไปหมดแล้วฮะ
ワームの反応がない。
เออ <laughs> แล้วยืนมอง
お前は。
นี่นาย อ่ะ อ่ะ เข้าสู่ stage ที่สองนะครับ
本部は君を敵とみなした。
อ่าไรเดอร์คนนี้ก็จะเป็นไรเดอร์ The Bee นะครับ มีดีไซน์
カブトを倒す。
มาจากรู้สึกเหมือนจะเป็น
それが俺の使命だ。
เอ่อเป็นตัวไอ้นี่หรือเปล่า ผึ้งหรือเปล่า แล้วก็แตนมั้ง
お前はその指示に従うだけか。
ไม่สิ ตัวต่อ ผึ้งกับต่อนะครับ อ่า ไรเดอร์คนนี้เขาจะเป็นไรเดอร์ที่รับคำสั่งจากเซกโดยตรงนะครับ คือสังกัดกับเซกนั่นแหละ เออ เขาเรียกว่าเป็นหนึ่งในส่วนน้อยนะครับ ที่รับคำสั่งจากเซก โอ้โห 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 อ่า ถ้าสัง ถ้าสังเกตนะครับ อ่า กลุ่ม trooper ที่เห็นในตอนนี้นะครับ จะไม่เหมือนกับ trooper ที่เราเจอมาด่านก่อนหน้านี้นะครับ อ่า จะสังเกตได้ว่าตรงแขนอ่ะ เขาจะเป็นสีเหลืองๆเนาะ อ่ะ แคสซอฟก่อน
キャストオフ。
แคสซอฟ ปิ้ว <laughs> ทำไมเสียงเพลงมันไม่มีวะมันบักปะเนี่ย อ่ะ
クロックアップ。
ล็อกอัพ อ่ะ สังเกตนะครับ ตรงขอบ ตรงแขนเขาว่าเขาจะเป็นสีเหลืองๆเนาะ แต่ถ้า trooper ที่เราเห็นก่อนหน้าจะเป็นสีขาว สีเทาเนาะ ก็จะไม่เหมือนกัน ก็จะเป็นคนละหน่วยกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Shadow Trooper นะครับ เป็นกลุ่มที่ อ่า รับคำสั่งจาก The Bee โดยตรงนะครับ เป็นกลุ่มที่ทำงานให้ The Bee นั่นแหละ เออ อ่ะ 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 ต่อยอะไรอ่ะ ฮะ ต่อยอะไร one two three เอ้ย มันต้องใส่อะไรด้วยกิ๊กหรอก จะตายแล้ว เออ
矢車さん、隊長、大丈夫ですか？
อ่ะ ลงไปนอนตามระเบียบครับ ยืนมองด้วย เออ <laughs> เอาละครับเข้าสู่ stage ที่สามนะครับ
お前の言うことは正しい。だが
คู่ต่อสู้เราคราวนี้เป็น
気に食わない。
Kamen Rider Drake ฮะ เป็นไรเดอร์
なるほど。
ของเซกเช่นกันนะครับ แต่ว่าเป็นไรเดอร์ที่ใช้อาวุธปืนนะครับ โดดเด่นในเรื่องการโจมตีระยะไกลนะครับ ดีไซน์น่าจะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะแมลงปอนะ ค่อนข้างจะชัดเลยแหละ เออ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ยิงรัว ยิงไม่พักเลย โอ้โห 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 อ้าว ต่อย อ่ะ พี่ก็มีนะอาวุธอ่ะ เฮ้ย จะรวบเหรอ แค่ซอฟก่อน
キャスト。
แคสซอฟ Change Beetle โอ้โห ชอบมาก มากูแน่กัน สำหรับไรเดอร์ตัวนี้ผมไม่มีอะไรจะพูดเยอะนะ เพราะว่า เอ่อ ไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไร ไม่ค่อยสันทัดข้อมูลเรื่องตัวนี้เนาะ เออ แต่ก็แต่คนนี้เขาก็ไม่ใช่ไรเดอร์ที่สังกัดกับเซกอีกอะนะ เออ เป็นเขาเรียกว่าอะไร เขาเปรียบเทียบตัวเองเหมือนสายลมนะคนนี้แบบว่า ไม่มีอะไรหยุดยั้งสายลมได้อะไรประมาณนี้ เท่าที่ผมจำ dialogue ได้นะ เขาพูดประมาณอย่างนี้นะ เออ ก็คือแบบเซกก็ไอ้นี่เขาเขาจะไม่ทำงานให้ใครอะว่างั้นเถอะ เออ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห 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 เอาดิ นายไม่ cast off เราก็จะไม่ clock up fair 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 play เอาไป อืมกูนายกัน โหมดขวาน Axe mode อืม โอ้ มา ไม่ cast off จริงเหรอ อ่ะ จบแล้วนะ โอเค
ワームは人の心につけ込んでくる。そんなことでは生き残れんぞ。
อืม โดนสวดไปฮะ เออ เรื่องเวิร์ม <laughs> อ่า stage ที่ห้าครับ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะทุกคน มีทั้งหมด สิบสอง stage อย่าเพิ่งไปไหนนะ
ワームか。俺が相手だ。
อ่า ในด่านนี้เราจะได้ซาซอสมาช่วยสู้นะครับ
手を出すな。お前の出る幕はない。
ซาซอสก็เป็น อ่า เป็นไรเดอร์ที่ใช้ดาบเนาะ เออ อืม เฮ้ย เดี๋ยว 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 โอ้โห โอ้โห ต่อยตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งมาต่อยต่อ อ่า อ่า เมื่อกี้เพิ่มเติมนะครับ ก็ เอ่อ เมื่อกี้ผมพูดว่า อ่า ซาซอสเขาเป็นไรเดอร์ที่ใช้ดาบเนาะ เอ่อ ในส่วนของดีไซน์ก็จะได้ อ่า แรงบันดาลใจมาจาก อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวอะไรนะ ไอ้แมงป่องเนาะ เออ สกอร์เปียน ใช่ โอ้โห clock up frame rate ก็ตก แม่ง โอ้โห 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 เดี๋ยว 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 อื้อหือ อึ๊โอ้โห พอได้แล้วมั้ง เอาให้ตายนะ เอาไม่ตายกูเอาคืนนะกูบอก <laughs> กูบอกก่อน โอ้โห โดนทุ่ม อ่ะ แคสออฟ ตาพี่แล้วไอ้น้อง โอ้โห
クロックアップ。
มึงให้กู clock up ดีๆก็ไม่ได้ <laughs> ยังวิ่งมาชนกูอีก อ่ะ มาถึงเวลาของเองแล้ว ตายยังวะเนี่ย เออ แล้วค่อยมาเก็บงาน โอ้ย แคสซอฟแล้ว ซาซอส ซาซอสนี่ก็ไม่เชิงว่าเป็นไรเดอร์สังกัดเซกนะ เพราะว่าเหมือนเขาแค่แบบรับจ้างฆ่าเวิร์มเฉยๆอะ พอแบบฆ่าเวิร์มได้ปุ๊บก็ไปเอาเงินไปขึ้นกับเซกไอ้บริษัทเงี้ย <laughs> อ่ะวิ่งมาจัดการตัวนี้หน่อย เออ ตาย แล้วก็มีต่อนะครับ ก็ตัวจริงของเขาคือ เอ่อ สกอร์เปียนเวิร์ม นะฮะ
一体どうした？
เขาเรียกว่าเป็น เป็นคนที่โกรธแค้นเวิร์ม เพราะเวิร์มฆ่าพี่ตัวเอง แต่จริงๆแล้วนะครับ ก็ตัวเองก็คือเวิร์มแหละฮะ
お前。
เรื่องนี้มันจะซับซ้อนหน่อยนะ เพราะว่า เอ่อ คามิชิโร่ซึรุกิ คนที่แปลงร่างเป็นซาซอสเนี่ย เขาโดนฆ่าไปพร้อมกับพี่สาวแล้วฮะ แล้วก็โดนเวิร์มก๊อปร่างมา เออ แล้วก็ เอ่อ เวิร์มเนี่ยเวลาก๊อปปี้ร่างมนุษย์นะครับ ก็จะได้ความทรงจำของมนุษย์มาด้วยเนาะ ได้ความรู้สึกมาด้วย ความรู้สึกนี้ไม่ค่อยแน่ใจ แต่ว่าความทรงจำนี้ได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ แล้วก็แบบเหมือนเขาจะโกรธ เอ่อ โกรธแค้นเวิร์มที่เวิร์มฆ่าพี่ตัวเองนะครับ โดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยแหละคือเวิร์ม เออ อ่ะ โอ้โห โอ้โห พูดเยอะจนมันได้หลอด clock up เลย โอ้ my god ใจเย็นๆ เอาให้ตายนะ เอาให้ตายนะ <laughs> ไม่ตายกูเล่นมึงนะ เออ อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย กัน เอาละ ไม่ตาย ไม่ตายงั้นเหรอ หือ
クロッ クアップ。
clock up อ่ะ ตาพี่แล้วไอ้น้อง one two ลงมา เร็วๆ three rider kick เออ แล้วเรื่องแบบคาบูโตะเขาจะชอบแบบว่าต่อยทีนึง แล้วก็กดปุ่มหนึ่ง ต่อยปุ๊บ one ต่อยปุ๊บ two แล้วก็ต่อยปุ๊บ three แล้วก็ rider kick นะ โคตรเท่เลย <laughs> ผมจำได้ สงสัยเล่นอันนี้ต้องไปย้อนดูใหม่สักรอบแล้วฮะ เออ หวนคืนวัยสักหน่อย วันวาน
姉さん、姉さん、ごめんよ。
お前のせいじゃない。姉さんもきっと分かってくれる。
อ่าเข้าสู่ด่านที่เจ็ดครับ ครึ่งทางแล้ว มี สิบสอง stage นะทุกคน
お前たちに構っている暇はない。
อ่ะอันนี้เหมือนน่าจะโดดข้ามมาในส่วนของเนื้อเรื่องภาคหนังโรงเนาะ movie นะ
ネオゼクトの力を思い知れ。
อ่าไรเดอร์ตัวนี้ก็เป็นไรเดอร์ที่โผล่มาในหนังโรงนะครับ ไม่มีอ่าในซีรีส์เนาะ รู้สึกจะชื่อเฮอร์คัสหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะ เออ นานละ โอ้แต่มันด่านนี้ frame rate มันตก สงสัย unit มันเยอะเกิน เออ มัน lag เพราะไอเนี่ยเอฟเฟกต์เนี่ย อ่ะแคสออฟ มัน lag เพราะไอเนี่ย ไอเอฟเฟกต์ยิงเนี่ยของไอเซกทูเปอร์เนี่ย เตะ
クロックアップ。
อ่ะ clock up รีบๆเคลียร์ไป จบจบ <laughs> แม่ง คือคือแม่งช้าแบบไม่ต้อง clock up อะเอาเสียงเพลงไม่มาเลยเว้ย เออ bug bug เหรอ มันให้ feel แบบเหมือนตอนแผ่นสะดุดเหมือนกันนะ Play สองอะ แบบตอนแผ่น Play สองสะดุดปั๊บ มันก็จะมีส่วนที่ bug ก่อนเนาะ แบบเพลงไม่มาอะไรเงี้ย เออ ค้าง บ้างอะไรบ้าง อ่ะ ตรงนั้นเอาคุณให้การยิง โอเค
お前は天空を、俺は地上を制す。
เฮอร์คัสเหมือนเขามาเดินเล่นนะเมื่อกี้
面白い。いいだろう。
<laughs> อ่าโอเค อ่า ยังคงอยู่กับเนื้อเรื่องของ
貴様のような雑魚は
อ่า movie นะครับ
俺が始末する。
หนังโรงเนาะ
お前では力不足だ。
ไรเดอร์ตัวนี้อ่าสี
黄金のライダーとやらを呼んだらどうだ。
อ่า ทองแดง นะ ทองแดงหรือน้ำตาลวะ <laughs> เออ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะชื่อ อาร์ เค ทารอส หรือเปล่านะ เออ มันจะมี มันจะมีสามตัวที่เป็นตัวพิเศษที่โผล่มาเฉพาะหนังโรงอ่ะ ผมจำได้ อ่ะ เดี๋ยว โอ้โห ดีไซน์ก็น่าจะเหมือนคาบูโตะนะ เป็นด้วง เหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าเป็นด้วงประเภทเดียวกันหรือเปล่านะ เออ โอ้ เฮ้ยเขาดักล็อกอัพแล้ว โอ้โห เดี๋ยวยังไม่ทันยืนเลย กูจะยืนกันแล้วหน่อยแม่ง ไรเดอร์บีท เออ โอ้โห มียังโดนอีกเหรอ อ่ะ กูไม่ตาย มึงโดนกูแน่ เอ็งโดนข้าแน่ แก๊สออฟ โอ้โห เออใช่ผมลืมบอกไปว่าไรเดอร์สองคนที่โผล่มา ในเกมนี้แล้วก็เกมก่อนหน้านะครับเขาไม่มีอ่า Mask Form เหมือนคาบูโตะเนาะ ก็จะมีแค่ Rider Form นะครับไม่มี Mask Form ไม่สามารถ Cast Off ได้นะครับ คือเขาจะเป็นคือเขาแปลงร่างปุ๊บก็จะเป็นร่าง Rider Form เลยอะเออ Rider Kick ลงมาดิ อ่ะยังยัง ดักหน้าเตะอู้ อ่าดู cutscene กันไป
ライダー。
Rider Kick อ่า เป็นท่าที่ไม่ควรจะโดนเนาะแต่แบบในเรื่องเวอร์วิ่งมาโดนตีนทุกรอบเลย <laughs> ทุกตัวเลยอ่ะเออ แทบจะทุกตัว นะฮะ
我が魂はゼクトと共にあり。
น่ะระเบิด อ่าด่านที่เก้านะครับ
ワームであろうが人間であろうが関係ありません。
อ่าอันนี้เป็นไรเดอร์อีกหนึ่งคนนะครับที่โผล่มาในหนังโรงนะครับ
バラが見つめてくれるのは
อ่า
最も強く最も美しい。
ไรเดอร์ทองคำนะถือดอกกุหลาบสีน้ำเงิน
私はそのために戦うだけです。
นะฮะ kamenrider คอเคซัสเนาะ เป็น
やっとお出ましか。
ดีไซน์อ่าได้แรงบันดาลใจมาจาก
しかしお前は間違っている。
น่าจะเป็นกวางนั่นแหละแต่ว่าเป็นกวางสามเขาสามแฉกเนาะ
最強なのはこの俺だ。
อ่าอันนี้ก็เป็น
お前は間違ってる。
กาแท็กนะครับกาแท็กก็คือ
ライダーは人間を守るために存在するんだ。
อ่าไรเดอร์ที่นี่แหละได้แรงบันดาลใจมาจากกวางนะครับ กวางสองเขานะโอ้ยเดี๋ยว Hyper Clock Up ไวจัง อธิบายเสริมนะครับคอเคซัสไม่มี Mask Form แต่สามารถแปลงร่างเป็น Rider Form ได้เลย ที่สำคัญนะครับคือเขามี Hyper Sector ด้วยนะครับ ก็คือนั่นแหละฮะสามารถใช้ Hyper Clock Up ได้ ถ้า
クロックアップ。
นะคุณคิดดูนะถ้า Clock Up มันเคลื่อนไหวเร็วกว่ามนุษย์นะ ว่า แบบไวกว่ากี่เท่าไม่รู้อะแต่ Hyper แม่งไวกว่า Clock Up <laughs> คุณคิดดูมันโกงขนาดไหนอะเออ นอกจากนี้ก็ Hyper Sector ก็ยังมีคุณสมบัติอื่นอีกนะครับที่ เพิ่มพลังให้กับผู้ใช้นะครับเดี๋ยวจะไปอธิบาย ใน stage อื่นเนาะ
ライダー。
เพราะเดี๋ยวเราคงได้เจออีก อ่า Rider Kick อืม ตุ้มตามตุ้มตาม
日和、
กาแท็กยังไม่ได้ cast off เลยอะ
お前のおかげだ。
กาแท็กถ้าอิงจากในซีรีส์อย่างเดียวเขาเป็นคนเดียวที่แปลงร่างได้ สอง สองตัวเลยมั้งเออ
愚 かな人間ども。
The Bee กับกาแท็กนะครับ
天道掃除。
แปลงร่างได้สอง sector เลย
私のレクイエムで朽ち果てるがいい。
ก็คือเริ่มจาก The Bee ก่อนแล้วก็มากาแท็กเนาะ
その人間よりさらに愚かなのがお前たちワームだ。
อ่ะ รอบนี้เราต้องมาเจอกับ เวิร์มสาวนะครับเป็นปูเนาะเขาเป็นปู แล้วตัวนี้ผมบอกเลยว่าเป็น worm ที่ถึกมาก น่าจะถึกสุดในเกมแล้วมั้ง เออสกอร์เปียนน่าจะถึกน้อยกว่าเลยฮะ เดี๋ยวผมให้ลองเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะว่ามันว่ามันถึกอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะลองตีข้างหลังให้ดูนะว่ามันเลือดลดมากน้อยแค่ไหน โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูกันมึงก็ชาร์จพอกูปล่อยมึงก็ไอ้นี่แล้วนะ รู้เยอะเฮ้ยคล็อกอัพ แกซอพอดี มาดิ โอ้โหรวบรวบฉลาดเกิน
クロックアップ。
ต้องคล็อกอัพสู้ละ เราจะไม่ยอมนอนฝ่ายเดียวเนี่ย นี่ขนาดตีข้างหลังนะดู <laughs> เลือดมันยังแทบไม่ลดเลยอ่ะ เออเอา
ライダーキック。
เอาผมจะ เล่นแบบทีเดียวให้มันตายเลย เออ ไรเดอร์
ライダー
คลิก
キック。
อ๋อ cutscene เขาระเบิดตามสีสีของตัว worm ด้วยนะ เออเขาใส่รายละเอียดมาดีนั่นแหละ
お前には少々手こずらされたな。
worm สีเขียวก็ระเบิดสีเขียวอะไรเงี้ย อ่ะ
行くぜ、
เนื้อเรื่องของซีรีส์ครับน่าจะเป็นสองด่านสุดท้ายแล้วเนาะอันนี้ด่านสิบเอ็ดแล้ว
相棒。兄貴とならどこまでも。
Kick Hopper กับ Punch Hopper นะครับ
揃いも揃ってどうしようもない奴らだ。
คู่หูจากนรกเนาะอืม อ่าสองคนนี้เขาเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรดีไซน์ก็มาจาก ชื่อก็บอกเนาะ Hopper ตั๊กแตนนะฮะ อ่าแล้ว อืมโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะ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 แล้ว โอ้โหโอ้โห รุมอะเฮ้ย <laughs> ขอตั้งหลักก่อนดิ โอ้โห แค่ซองคุณจะช่วยอะไรไหมเนี่ย เออไอ้นั่นมันกระเด็นอยู่ อ่ะ เมื่อกี้ผมจะพูดอ่ะพูดไปเลยก็ได้อ่ะผมว่ามันน่าจะไอ้นี่แล้วล่ะ เดี๋ยว กันก่อนเผื่อรอด ชิบหายแล้ว
クロックアップ。
คล็อกอัพหนีทันวะ <laughs> กดผิด ลั่นโอ้โหโอ้โห โอ้โห เอาสคล็อกอัพกูหมดเลย โอ้ผมว่าไม่ได้ว่ะ น่าจะเรียบร้อยแล้วว่ะ อ่ะ รอ clock over แล้วรวบเอา โอ้โห ได้แค่นี้วะ โอ้โห โอ้ตาย เอาใหม่รี ขออีกรอบ อ่ะ ผมน่าจะได้พูดแล้วรอบนี้ก็คืออ่ะคนแปลงร่างสองคนนี้นะครับ เขาเป็น อ่าผู้ที่แปลงร่าง The Bee มาก่อนหน้านี้เนาะ ก็ทั้งคู่ก็โดน The Bee ทิ้งทั้งคู่ครับ <laughs> หลุดออกจากเส้นทางของตัวเองครับว่าโดนเข็มขัดทิ้งไปฮะ โดนผึ้งทิ้ง เออ ก็กลายมาเป็น
クロックアップ。
คิกฮอปเปอร์กับปาชอปเปอร์ เฮ้ย นี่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  รวบมันเลย จับมันมัดรวมกันแล้วอัดทีเดียว เออ เออ ไม่มีหรอกรอบเนี้ย ไม่รอดแน่นอน แกไม่รอดแน่ เออ เหลือทำไมวะนะลงมาดิ เออ อ่า โดน Rider Kick ดีๆ ไม่ชอบใช่ไหม <laughs>
そこで少し頭でも冷やしてろ。
อ่ะด่านสุดท้ายแล้วทุกคน
それが俺の存在理由だ。
อ่า เมื่อกี้เรายังค้างกับคุณสมบัติของ Hyper Sector อยู่นะครับ Hyper Sector ก็คืออุปกรณ์ที่ทำให้สามารถ อ่า แปลงร่าง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สามารถพัฒนาร่างของไรเดอร์ไปได้อีกขั้นหนึ่งนะครับ อันนี้เหมือนจะมีผลกับ อ่า ไรเดอร์ที่เขามี Mask Form Rider Form ปกติเนาะ พวกที่มีแค่ Rider Form ไม่มีผลนะครับ อิงจาก อ่า ไรเดอร์สามคนที่โผล่มาในซีรีส์ เอ้ย ไม่ใช่สิ หนังโรงเนาะ อ่า อาวุธที่ใช้ก็จะเป็น อ่า Perfect Sector นะครับ ส่วนประกอบก็จะมี Sector ของไรเดอร์อื่นๆเนาะ ก็จะเป็น อ่า Drake Sector Zardoz Sector แล้วก็ The Beast Sector นะครับ เฮ้ย มัน
ハイパークロックアップ。
อ่ะ Hyper Clock Up สู้มัน อ่า ใช้ Hyper Clock Up ได้นะครับ Clock Up มีหรือจะซื้อ ทุย สู้ Hyper Sector ได้ อ่ะ Hyper Shooting ทำไมตาย ปุ้ง Maximum Rider Power อ่า ทำไมตายร่างนี้ก็จะมีทั้งหมด สาม ท่าด้วยกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า Perfect Sector ก็จะมี อ่า โหมดทั้งหมด สอง โหมดนะครับ ถ้าทำไมตายโหมดปืน
マキシマムハイパーサイクロン。
ก็จะเป็นอันนี้นะครับ Maximum Hyper Cyclone เนาะ พายุไซโคลน ส่วน อ่า โหมดดาบนะครับ ก็จะเป็น Maximum Hyper Typhoon นะครับ พายุไต้ฝุ่นน่ะ เออ เขาเอาชื่อของพายุมาตั้งเป็นชื่อเนาะ ชื่อทำไมตาย ส่วนอีกท่าก็จะเป็น Hyper Kick ครับ ก็คือร่าง อ่า ก็ Rider Kick ปกติอะ แต่แค่เป็น Hyper นะฮะ เท่กว่าร่างปกติ แต่ในเกมไม่มี Hyper Kick นะครับ อ่ะโอเคจบเนื้อเรื่องนะครับ โอเค เอาละครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับอ่าคอนเทนต์ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ อ่าจริงๆเกมนี้มันยังมีเนื้อเรื่องของอ่า ไรเดอร์คนอื่นอีกนะครับแล้วก็ในโหมดที่จะให้เล่นเป็น Worm เนาะ ครับก็ถ้าอยากให้ผมทำต่อนะครับลองคอมเมนต์มาได้นะครับ ถ้า มีคนอยากให้ทำเยอะผมอาจจะหยิบมาทำต่อเนาะ ก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ไว้นะครับว่าคิดเห็นอย่างไรกับ คอมเมนต์นี้นะฮะคอมเมนต์ได้เลยครับบอกว่าไอ้ไอ้เหี้ยนี่มันให้ข้อมูลมั่วหรืออะไร <laughs> ได้นะครับคอมเมนต์ได้นะแต่อย่าแรงเนาะเออผม รับไม่ไหวนะครับ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณที่หลงเข้ามาดูครับ